ฟุตบอลในค่ำคืนวันพฤหัสครับค่ำคืนนี้หยิบยกฟุตบอลเซกุนดาสเปนมาพูดคุยกันนะครับเป็นเกมเพลย์ออฟเลื่อนชั้นนะครับระหว่างทางด้านของอาราเบสเปิดบ้านเจอกับเออีบาร์นะครับเกมแรกเล่นในบ้านเออีบาร์เสมอกันมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับไปดูเรื่องของผลงานช่วงหลังของทั้งคู่กันหน่อยครับเจ้าบ้านอาราเบสห้าเกมหลังสุดไม่แพ้ใครเลยนะครับแต่ว่าหนักเสมอสุดๆครับเสมอสี่เกมชนะหนึ่งนัดส่วนเออีบาร์ทีมเยือนห้าเกมหลังสุดชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองเกมนะครับแต่ว่าสามเกมล่าสุดพวกเขาไม่แพ้ใครเลยนะครับถือว่าสถิติตรงนี้ค่อนข้างดีพอสมควรไปดูเกมในบ้านของอาราเบสกันหน่อยครับค่อนข้างเหนียวแน่นนะครับสิบเกมหลังสุดเล่นในบ้านตัวเองเนี่ยสะดุดแพ้เกมเดียวคือการแพ้เลมันเต้แล้วก็ชนะคู่แข่งได้ถึงเจ็ดเกมนะครับส่วนทีมเยือนอย่างเออีบาร์ออกนอกบ้านช่วงหลังผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับห้าเกมหลังสุดออกมาเล่นเป็นทีมเยือนเนี่ยชนะเกมเดียวครับแพ้ไปสองนัดเสมออีกสองเกมไปดูเรื่องของ head to head กันหน่อยครับเจอกันช่วงหลังเนี่ยที่บ้านของอาราเบสต้องบอกว่าเป็นอาราเบสดีกว่านะครับสามเกมล่าสุดอาราเบสชนะมารวดเลยเมื่อเจอกับเออีบาร์ในบ้านของตัวเองนะครับเกมนี้โคจรมาเจอกันนะครับเกมแรกเสมอกันมา หนึ่งหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นสกอร์ที่ไม่มีใครได้เปรียบหรือเสียเปรียบจนมากเกินไปนะครับแต่ว่าการกลับมาเล่นที่บ้านของเออีบาร์เนี่ยทำให้พวกเขาน่าจะเป็นฝ่ายเปิดเกมรุกบุกเข้าใส่มากกว่าครับคาดว่าเกมนี้อย่างแย่ทางด้านของอาราเบสไม่น่าถึงขั้นแพ้ครับอย่างแย่คือเสมอแต่ก็สามารถลุ้นถึงผลชัยชนะได้ด้วยนะครับวัดใจเลือกเชียร์เจ้าบ้านอย่างอาราเบสดีกว่านะครับส่วนอีกคู่หนึ่งติงติงไว้ลุ้นหน่อยก็ได้ครับเป็นบอลเซเรบีอิตาลีรอบเพย์ออฟเหมือนกันนะครับกายารีเปิดบ้านเจอกับบารีเกมนี้วัดใจหน่อยครับยังมองว่าว่าทางด้านของกายารีอยู่ในบ้านแข็งแกร่งกว่าครับเกมนี้น่าจะเฉือนบารีได้เป็นอย่างน้อยนะครับก็วันนี้หนึ่งตัวเน้นๆหน้าคลิปครับจัดไปที่ทางด้านของอาราเบสในเซกุนดาสเปนอีกตัวหนึ่งลองๆแถมแถมไว้หน่อยคือทางด้านของกายารีในบอลเซเรียบีอิตาลีนะครับส่วนคู่อื่นบทวิเคราะห์วิจารณ์เป็นยังไงไปติดตามในกลุ่มกันได้เหมือนเช่นเคยนะครับเข้าหน้าโปรไฟล์ทางเข้าใต้รูปโปรไฟล์ได้เลยครับคืนนี้ขอให้ทุกท่านแฮปปี้โชคดีกันทุกคนครับ